สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการ ปั้นนักเตะดาวรุ่ง ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ เรา มาหานักเตะที่เราจะดันขึ้นชุดใหญ่ก่อน แนะนำอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการเนี่ย ก็เราจะดูก่อนว่าคนไหนมีแววที่จะขึ้นชุดใหญ่ได้นะ ถ้าดูดูดาวก็ได้นะฮะ สองดาว ความสามารถซ่อนเร้นอยู่ที่สี่ดาวขึ้นไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องดูก็คือเทคนิค ความมุ่งมั่น แล้วก็ work rate ความขยัน นะฮะ อันนี้เทคนิคส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมจะดูแค่ประมาณนี้ นะครับ ดูประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยมาดู ดูว่าเราจะจับเล่นตำแหน่งไหน role อะไรนะ อ่า สมมุติตัวนี้เราจะเอามาเล่นเป็น inside forward แล้วกัน ก็มาดูปุ๊บ ค่าที่ต้องการเนี่ย โอเคไหม สำหรับเยาวชนอายุ สิบเจ็ด เนี่ย เอ่อ ผมมองว่า สิบ เนี่ยคือกำลังดี แต่อย่างน้อยกว่า สิบ เป็นอันดีนะ อันนี้ก็ก็ถือว่ามีแววอยู่นะตัวนี้นะครับ work rate อาจจะน้อยไปหน่อย มุ่งมั่น สิบสี่ เทคนิค สิบสาม แต่ว่าเทคนิคอื่นๆเนี่ยค่อนข้างดีนะ เลี้ยงบอล สิบสาม First touch สิบสาม long shot สิบสอง passing สิบ ก็โอเคนะ ไม่ไม่ได้แย่ สำหรับเด็กอายุ สิบเจ็ด นะครับ อ๋อส่วนที่เหลือเราก็ดูตามที่ ที่ตำแหน่งเนี้ยเขาต้องการนะ ตามที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยครับ แฟร์สิบสาม off the ball สิบ ก็ ค่อยไปฝึกเอา อาจจะไปได้ไม่สุด หมายถึงว่าไม่ได้เป็นนักเตะระดับโลก หรือว่า เป็นตัวแบกในทีมใหญ่ แต่ว่า สามารถปั้นแล้วก็เอาไปขายได้นะฮะ หรือว่าใช้ในทีมเล็กๆได้นะครับ เป็น backup เป็นตัวสำรอง เป็นตัว rotation ให้กับทีมก็ได้นะ พอพวกนี้อยู่กับทีมมาก็จะได้ เรื่อง homegrown ด้วยนะครับ เอช จี หรือ เอช จี ซี อะไรพวกนี้นะฮะ นะครับ ก็ดูประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วสมมติว่าผมเลือกตัวนี้แล้วกันจะเอาขึ้นชุดใหญ่ จะไปปั้นกับทีมชุดใหญ่นะฮะพอคลิกขวาที่ชื่อ แล้วก็เลือกไปที่ทีม แล้วเข้าไปที่ย้ายไปทีมชุดใหญ่ปุ๊บ หายไปแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ กดต่อไปหนึ่งที อ่า ต้องกดก่อนนะ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นไปทีมชุดใหญ่ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาเข้าที่ทีมชุดใหญ่นะครับ ปึ๊บ ตัวเมื่อกี้อยู่ไหนนะ นี่ ไทเลอร์ ดีบลิงดีบลิงนะฮะ อ่ะมาอยู่ทีมชุดใหญ่แล้ว ทีนี้เจ้าหนูเนี่ยก็จะฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับ แต่แต่แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มาเป็นตัวหลักหรือว่าตัว ตัว สำรองอะไรเงี้ยเราอาจจะต้อง ให้เจ้าหนูเนี่ย ไปลงเล่นกับ ยู ยี่สิบเอ็ด บ้างนะครับ ตรงนี้ผมจะทำอย่างนี้ แล้วก็ ส่งไปเล่นกับ ยู ยี่สิบเอ็ด อ่าเราเลือกได้นะจะให้ เจ้าหนูเนี่ยเล่นกี่นาทีนะครับ ทุกครั้งที่มีเกม ยู ยี่สิบเอ็ด เจ้าหนูไทเลอร์เนี่ยก็จะไปเล่นกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตามที่เรากำหนดไว้นะยี่สิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบ ได้หมดตรงนี้ผมเลือกไว้เก้าสิบเลยแล้วกัน ปึ๊บเสร็จแล้วเรียบร้อยฮะเขาจะฝึก ซ้อมกับทีมชุดใหญ่แต่เวลามีแข่ง ยู ยี่สิบเอ็ด เขาจะไปแข่งกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด นะฮะ เสร็จแล้ว ฝึกอะไรได้อีกตรงนิสัยการเล่นเนี่ยไม่มีใช่ไหม อ่า เราก็ยัดนิสัยการเล่นเข้าไปได้ มีอยู่สองวิธี หนึ่งเลยคือเรา ไปจับฝึกซ้อมอ่าเนี่ยนะ นี่จับฝึกซ้อม เราอยากให้เล่น cut inside เลี้ยงบอลจาก ฝั่งขวาตัดเข้าในอ่าเราก็มาเลือกได้นะครับ ให้โค้ชคนไหนฝึก อ่าเอาเป็นลัสเซล ฝึกการเคลื่อนที่แล้วก็เลื่อนหาอ่านี่นี่เลี้ยงบอลตัดเข้าในจากริมเส้นฝั่งขวาเมื่อมีโอกาส อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือให้ฝึกกับโค้ช ถ้าเกิดอันนี้เราเอาเราก็กดอันนี้ปุ๊บ อ่าเรียบร้อยครับ สิ้นสุดไป ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นแดงๆกำลังฝึกเสร็จแล้ว ทำยังไงให้ค่านี้มันสมบูรณ์เสร็จสักทีก็คือเราต้องจับลงเล่นบ้างอาจจะเป็นช่วงท้ายเกม อ่าสักสิบนาทีสิบห้านาทีสุดท้ายหรือว่าจะเป็น ห้านาทีหรือ เราจะเอาไปเล่นเกมที่ เป็นเกมถ้วยเกมที่ไม่ค่อยได้สำคัญมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จับ พวกนี้เล่นมันจะได้ ได้ฝึกตรงนี้ไปในตัวด้วยแล้วก็จะได้ได้ได้นิสัยการเล่นตัวนี้เข้ามาเร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเราไม่จับลงเลยมันก็จะฝึกไม่สำเร็จนะ อันนี้ต้อง ต้องคอยจับลงบ่อยๆนะครับ อ่ะต่อไปวิธีที่สองนะครับ ให้เรามาที่ การฝึกซ้อม แล้วก็มาที่ให้คำปรึกษา ตรงนี้เนี่ยผมใส่ไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นตำแหน่งกองหน้า อ่าปีก ตัวนี้เป็นตำแหน่งปีกนะครับพวกนี้จะเป็นปีก อ่าผมก็จะแอดเจ้าหนูเมื่อกี้เนี่ย ไทเลอร์ เข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ อยู่ไหนนี่นี่ กดใส่นักเตะเข้าไป ปึ๊บ ไทเลอร์จะได้อะไรจากกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ก็จะมีรุ่นพี่นะอย่างอดัมอาร์มสตรอง คามาดีนนะฮะสองคนนี้เป็นผู้มีอิทธิพลของทีมนะครับ ก็จะได้นิสัยจากพวกนี้มา เข้ามาดูกันอดัมอาร์มสตรองมีนิสัยอย่างไรนิสัยการเล่นนะไม่ใช่นิสัยส่วนตัว ยิงจากระยะไกลพยายามฝ่าดักล้ำหน้าเลี้ยงบอลตัด เข้าในจากริมเส้นทั้งสองฝั่ง ยิงบอลจังหวะแรกเลี้ยงบอลเป็นบ่อยๆก็จะ เจ้าไทเลอร์เนี่ยก็จะได้นิสัยจากอดัมอาร์มสตรองมานะแต่ไม่ใช่ทุกอย่างนะอาจจะได้มา อย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าได้ ได้มากสุดกี่อย่างแต่อย่างน้อยๆอย่างหนึ่งแน่นอน นะครับก็ขึ้นอยู่ว่า จะได้อะไรมานะฮะ ส่วนตัวนี้เล่น เล่นชิงหนึ่งสองกับเพื่อนเลี้ยงไปบ่อยๆ ตัดเข้าในจะไม่ใช่ฝั่งซ้ายอะไรเงี้ย ก็จะได้นิสัยเข้าตัวนี้มาเลย โดยที่เราไม่ต้องไปใช้โค้ชฝึกนะครับ ก็คือเหมือน เหมือนการปลูกถ่าย ดี เอ็น เอ ของทีมอ่ะเออประมาณนั้น นะครับทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ สำหรับการปั้นนักเตะดาวรุ่งของเฮียปรือเองนะฮะเทคนิคก็มีประมาณนี้ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย โอเคถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสบ๊ายบาย